คืนนี้แล้วนะครับกองเชียร์กิเลนผยองทุกคนนะฮะจะได้ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล AFC ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายระหว่างทีม kuwait SC กับทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับนี่คือภาพบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะหลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองของเราได้เดินทางมาที่สนามออ kuwait สปอร์ตคลับสนามของ ทีม kuwait SC ซึ่งอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้เราจะใช้ทำการแข่งขันกันนะครับต้องบอกว่าเมื่อเดินทางมาถึงนะฮะสภาพสนามของที่นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยละครับถึงแม้ว่ามันจะไม่เรียบก็ตามทีแต่โดยปริมาณแล้วก็ถือว่าเป็นสนามที่ 80% จัดว่าโอเคครับในส่วนผู้เล่นของทีมเมืองทองก็ได้รับข่าวดีนะฮะเมื่อนักเตะบาดเจ็บหลายต่อหลายคนนั้นฟิตซ้อมกลับมาได้แล้วละครับไม่ว่าจะเป็นดัสกรทองเหลาที่มีการล้าจากการรับใช้ทีมชาติก็น่าจะดีขึ้นในเกมที่จะถึงในช่วงค่ำคืนนี้รวมไปถึงพิชิตพงษ์เฉยฉิวที่มีอาการบาดเจ็บคนขาหนีบ ก็ค่ำคืนนี้น่าจะเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงอย่างแน่นอนเช่นกันครับจักรพันธ์พรใส อาการป่วยไข้หวัดก็เริ่มดีขึ้นฮะก็ขึ้นอยู่กับว่ากุนซือคาริโซจะหยิบผู้เล่นคนไหนมาลงเล่นนะครับส่วน The God Robbie Fowler ฮะแฟนคลับหลายคนอาจจะต้องเอาใจช่วยหน่อยนะครับเพราะว่าอุณหภูมิที่ kuwait นะเมื่อวานที่ผ่านมาอยู่ที่ 45-47 องศาด้วยกันครับถือว่าร้อนถึงร้อนมากเลยละฮะไม่แน่นะครับ The God Robbie Fowler อาจจะลงมาเป็นตัวสำรองซึ่งอาจจะมีประโยชน์กับทีมมากกว่าที่จะลงเล่นเป็นผู้เล่นตัวจริงนะฮะทีเด็ดที่ขาของเขาอาจจะช่วยทีมเมืองทองของเราได้ในช่วงท้ายของเกมการแข่งขันครับเดี๋ยวเราจะไปฟังพี่เป้โรนัลลิสซื่อวาจาผู้จัดการทีมทั่วไปพูดถึงความพร้อมของทีมเมืองทองของเรา ก่อนที่จะเจอกับทีม kuwait อีกไม่กี่ชั่วโมงที่จะถึงนี้ครับ
แชมป์จากประเทศไทยเนี่ยมีทีเด็ดพอที่จะ ให้บทเรียนทีม kuwait เอสซีเรามีสมาธิเราโฟกัสกับเกมของเรารูปแบบการเล่นของเราที่เราได้เตรียมพร้อมไว้นะครับถึงเราจะขาดผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีมอย่างธีรศิลป์แดงดา แล้วก็เซนเตอร์เชดไลแมนนะครับผมเชื่อว่าเรามีดีพอที่จะมาทำผลงานที่ดี เอาแต้มกลับบ้านแล้วก็เอาประตูกลับบ้าน ผมเชื่อว่าเราไปลุ้น แล้วก็รอต้อนรับเขาอย่างเต็มที่ที่บ้านเรานะครับ ก็อย่างที่โค้ชได้พูดไปนะครับผมว่าเรามีปัญหาเรื่องนักเตะเจ็บนะครับ แล้วก็ป่วยด้วย กับสภาพอากาศที่แตกต่างกันมากเหลือเกินนะครับกว่า 47 องศาเนี่ยช่วยทำให้การปรับตัวเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับเรามีนักเตะที่เป็นไข้ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นข่าวดีที่พิชิตพงษ์เนี่ย พร้อมแล้วนะครับภานุพงศ์ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กวินน่าจะลงสนามได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเรามีทีมดีพอที่จะ ต่อกรกับเขาที่นี่นะครับ ถึงสภาพอากาศจะไม่เป็นใจของเราก็ตามนะครับ
ก็คือตอนนี้ก็เริ่มซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ คือก็สภาพร่างกายตอนนี้ก็ประมาณ 95% แล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ครับผม คือการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยเป็นงานที่ยากอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งมาเล่นในสภาพอากาศที่ไม่คุ้นเคย แล้วก็ที่ kuwait นี่อากาศร้อนมากประมาณ 40 กว่าองศาก็ทำมันส่งผลต่อสภาพร่างกายเราสักหน่อย แต่ว่า คือพวกเราก็ต้องเล่นด้วยแท็กติกที่โค้ชวางไว้ทำให้ จะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นครับผม คือต้อง เล่นเต็ม 100%ทุกเกม แล้วก็ คือยังไงก็จะเต็มที่กับมัน แล้วก็คือมันมี2แมตช์แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์แรกที่ต้องมาเยือนก็อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุด แล้วก็คือ เอาผลสกอร์เนี่ยไปเล่นในแมตช์ที่2บ้านเราใช่ไหม เราต้องทำให้เต็มที่คือพยายามไม่เสียประตู ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามจะยิงเขาให้ได้ ก็เพื่อจะเล่นในบ้านเราให้ง่ายมากขึ้นครับผม
ก็ดีครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แต่ก็ต้องเช็คสุขภาพคือในการซ้อมทุกครั้งก็ต้องเช็ค ต้องใส่เครื่องวัดหัวใจระดับการเต้นของใจก็ต้องเช็คตัวเองตลอดแล้วก็ต้องดูว่าสภาพร่างกายตัวเองเป็นไงคือก็ต้อง ส่วนหนึ่งก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองกินอาหารให้ครบ3มื้ออะไรเงี้ยแล้วก็การพักผ่อนก็เป็นสิ่งสำคัญก็พักผ่อนตลอด ก็ประมาณ 80-90 นะสำหรับผมณตอนนี้เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ฟิต 100% ซะเลย แล้วก็ห่างเกมไปเกมที่เป็นทางการก็ห่างไปนานมีแค่แมตช์อุ่นเครื่อง ก่อนมา3นัดแล้วก็แค่นั้นก็ณตอนนี้ก็ไม่มีอะไรไม่มีความกังวลไม่มีอะไรคือเรามาเล่นณที่ kuwait ก็ เป็นครั้งแรกของทีมเราผมว่าทุกคนก็รู้ศักยภาพของทีมเราเองแล้วก็รู้ว่าจะต้องเล่นกับคู่ต่อสู้ยังไงก็ผมว่ารู้เขารู้เราผมว่ามันก็ดีแล้วก็ทุกคนก็เข้าใจว่าการมาเยือนต้องเล่นกันยังไง
ก็นับชั่วโมงรอได้เลยครับคุณผู้ชมเหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่อึดใจทีมขุนพลกิเลนผยองของเราก็จะลงทำศึกเกมสำคัญในฟุตบอล AFC ครับรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะยังไงก็ต้องช่วยส่งแรงใจและแรงเชียร์ไปที่ประเทศ kuwait กันเยอะๆนะครับถึงแม้ตัวจะไปไม่ได้แต่ถ้าเราส่งใจไปถึงก็ไม่แน่นะฮะเราอาจจะได้ผลการแข่งขันที่ดีออกมาจากสนาม ออ kuwait สปอร์ตคลับก็เป็นไปได้ครับและที่สำคัญนะครับ ในเกมที่2ที่ยามาฮ่าสเตเดียมก็รวมพลังกันไปขย่มให้เขาพ่ายแพ้กลับบ้านไปอย่างชอกช้ำที่สุดครับอย่าลืมนะฮะให้กำลังใจกันค่ำคืนนี้ด้วยครับ